เห็นย่างน้องตายเห็นรถไฟออกมาแต่หูบสะรถไฟมาแต่ใสทะเลหูบสะบ้วนาปพอนเจนเจนมันออกมาแต่ส่างบ่ะเน่ขาวขาวเดี๋ยเพิ่งเบิ่งเพิ่งเพิ่งเพิ่งน้องตายเบิ่งรถไฟสวนกันน่ะมีแต่ได้อแปลกๆพี่น้องเอ้ยบอกก็เห็นจังเตื่องอีนั่งรถไฟอีนังออกมาแต่หูบสะบัวแมนได้หันอันนั้นเป็นตึ๊งได้น้องตายใส่ตึ๊งขาวขาวขบอกขาวขาวอะไรเออขาวขาวน่ะตึ๊งได้หัน นบมว่าตึกยังแนวนะตึกเมืองไทยนี่แหละเขาเอิ่นตึกสร้างตึกสร้างโม่เพือจังเห็นรถไฟมันออกอ่ะฮะตอนนี้รถไฟเป็นหูโอ้เป็นป้องกันป้องอย่างนะบมแม่นอันนั้นสถานีสถานีได้เห็นแม่เห็นสมบูรณ์อันนี้นี่ตึกตึกคอนโดตึกคอนโดนี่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 เบิรงนี่น้องตายเบิรงนี่ไผ่ไอ้ไผ่ปูกไว้กุใหมฆไพ่ปลูกไว้กุใหม่ปโอ้ตึกอีหยังอู้หุ่นยู่ปลายพุ่นกระมิ กุ้งใหม่หมอนี่โมเมนต์ยูรูมแล้หฮันเขาเอิ่น่าเขาเอิ่น่าเครื่องระบายเอ้ยอย่าไปอจับม่วงนี้น้องไต้นี่นี่เขาหามเขาหามน้องอย่าไปจับน้องไต้บูฮูเขาเอิ่น่าเครื่องระบายอากาศน้องไต้ต้นไม้หันได้ระบายอากาศแม่นระบายอากาศแนวอะไรเอ้าแบบเป็นธรรมศาสตร์ฮะนะถึงแม้ว่าจะน้องไต้สังเกตบางทีมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดนะ มันมีขี้ดินบ่อยู่เถงเขาคือแบบเอาไปปลูกก็มี่แล้วแม่นบ่เขาใส่กระโถนใส่ยางเด้บอเคยหูเคยเห็นพี่น้องเอ้ยปลูกก๊อมใอี่ยางใส่หุ่นเถงหุ่นก๊กใม่อยู่เถงหุ่นตึกกะตึกสางเนาะแม่นบ่ว่าฮะอยู่เถอะนั่นกะมีอีกก๊กใหม่หุ่นแม่นแม่นหยู่เถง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 เตึกสางตึกตึกสางนั่นก็มีต้นใหม่เด้โอ้พี่น้องบ่จักรถไฟบ่จักก๊กใหม่อยู่เหื่อเนาะเดี๋ยวเขาจะปลูกเสด็จไฟแล้วต่อไปเนี่ยไม่สมบอออ มันอียงสั่นอาะหันคือบักบานอันนี้สายไฟเด้่ยพูนบักบานนะหมักบานอยู่สายไฟเห็นบ่แม่นสายไฟไฟฝ่าอันสไฟฝ่าไฟฝ่าความแข็งสูงพไม่ยังอีกโดดไฟโอ้อันนั้นโดดไฟสายสีแดงน้องตายสายสีแดงมันมาทถาอนี้นี่บ่บ่อันนี้สายสีเขียวตัวนี้นะสายสีเขียวสายสีแดงไปพูนพูนอาสายกันกดโตกใจน้ำเจ้านี่นี่นี่ผูกบ่อยังนี่ เส้นทันนี่แหละเส้นทันลาดพราวเส้นทันคืออย่างหางเส้นทัานโบว์จักบ่ยุบานโบมี่บ่เส้นทันลาดพราวเนี่ยมาเบิ้งเนี่ยเนี่ยห่างเส้นทันเบิ้งเอาย่างไปมุมนี่ก็ได้น้องไตย่างย่างสีผ้าไอ้สีผ้าไปเบิ้งโบวจักเส้นทั่านเปิดให้ไปเบิ้งเปิดให้ไปเบิ้ง เปิดองในนักท่องเที่ยวนี่แหละเพินพ่นมาโฆษณานกนี่หือนกโบแมนนกเนยอุปนกโบแมนนกปัญญาขุดปัญญาขุดปะแมนเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยหรอปัญญาขุดเป็นว่านกเยห็นยังก, <c oughs> ก,กระถวงไปเลยมัพี่น้ <c oughs> องจ้ออันนี้จอ่จอจ้อโฆษณาเนาะจ้อโฆษณาเมืองไทยโบแมนทีวีได้ทรทัศน์ใหญ่โทรทัศน์ใหญ่นะครับจ้อโฆษณา คือเนี่ยไปคือแบบว่าคือทางขนุนน่ะขาวๆตึกเสยเนาะตึกตึ๊กเนี้ยคือเป็นแนวนี้วะตึกติดออกติดแอร์ยังดีเด้วยค่ะน้องคิดว่าทางบอลประเทศโดดด๋อบอลได้หันห้องหนึ่งจะคูป๊อจากหลานตึกนี่น้องใต้นี่นี่ตึกตึกจังสีหนึ่งห้องหนึ่งคูป๊อจากหลานเนี่ยหกสิบหลานหกสิบหลานห้องหกสิบหลานบาทต่อห้องโอ้มันโมมี่ไปเทไรห้องคุณบอซะ ตึกหนึ่งนี่มีเป็นลอยป้ายสองลอยหอคิดเอาคิดเอาว่าตึกนี่หาซิบสันเนี่ยนี่คอนโดนี่หาซิบสันนี่มาบังมุมนี่มาบังมุมรถไฟสีไม้เดารถไฟสีไมอีกแล้วนี่รถไฟเซมันเพิ่นอยากขู่อยากเห็นพี่น้องบ่นหน่อยก็ระหน่ำบนยานีต้นใหม่อยู่ทึ๊งตอกตั้งตึกงพวนี่เบิส เขาจีย่างขื่นหอจะไรบ่เโอ้ยเขาบะไรย่างเขานั่งใส่รีบบ่นี่อันอันเป็นขาวๆนี่เห็นบ่ขาวๆนี่มันมันเป็นเสารีบเขาได้นี่ยขาวๆนี่แมนรีบได้นี่สแล้วมาซูมอันนี้แถวบริยาทโต๊ะประเด็นาะฮะมาซูมจีโต๊ะเลยนะไอ้หลองตายนี่รถไฟมาแล้วเนี่ยเขาจะได้เวลารถมากนะอย่าให้มันจอดโบกบ่อย่าเอามือไปไก่ได้มันส้นเด้ โบกรถเหรออยากลองขี่ปะอยากลองขี่ปะล้องตาย<อ>ไปไปคือ<ว>มันจอดถ้า่าโบมันก็มาจอดโบกก็มาจ<บวก><บ>อด<ก>มันจอดมองป้ายมันดินี่ทางทั้งทังควากระมาทางซ้ายกระมาล้องตายฟ้าทั้งนั่งขั้นอะไรบ้างทางนั่งขากราฟทางนี้ขาไปจะผ่านน้องตายขี่รถ BTS เห็นโบ<ว>ก,บ<ว>กดีนะถ้านขี่ต้องเบิ่ง ยืนฝนไปนั่นแหละซองด้วยพี่น้องสมกับว่าพวกเฮีเย็นดีที่เนาะ oh. อยากขึ้นว่ตึกสูงเนี่อาชีพอไป็นขึ้นนี่ี่ได้มองมองขึ้น ขี่รถไฟฟ้าเป็นโบกดีก็ได้าขี่ขึ้นเึ็นบันเขานี่ทางด่วนนี่นี่ทางด่วน สีวอลลังเลยยืนเลยรถลนนะเลย่ไกลหอดบาเต็มยัอันนี้นตึกอันนะั้นเนี่ยตึกของสถานีมีเดียนเนี่ยสำน,นักงานของรถงไฟฟ้าข้างน่าเลนะ ารจานรจารของโมสิอแ้วมาแล้วออแล้วลมาบนล่อจกุกบนงตงกยัย,อยีอยู่ปะฮะยันยอย,อยู่ปะนีนะนีนะ ยางยังไปคนด้วยครับขคุณด้วยยางไปสุดด้วยแหมประเทศเชื่อเมือจะได้สั่นโดดไปชืเมื่อจะโดดไปมันมีหลายขั้นบันน้มีแต่ขั้นเดียวนี่ได้อ๋อเขาเขาไล่เขาไล่ทั้งหนาทั้งหนาเขายางเลื่อนเส้นเรื่องเดลยยางเลื่อนเส้นเรื่องเจ้าหน้าที่ไล่เลยนะเห็นบอกคนที่บุหูกดระเบียบของเมืองไทย เขาหัดยางเลยเช่นเดิมบ่ไร้มันมันอันตรายเนี่ยงสัเมืถานีนะเห็นบอกโมเมนต์กินโม่โเมนตค้ายแนวกินบ่แมนโฆษณาเขาโฆษณาแบบสถานีวิเทศมอสิตไปไปไปทางนยงัไอ้น้อ่ไอ้หันี่ยังอ่ะอันนั้นน่จอดรถได้เหไปหาเงิงเขาได้ไปหาเงินหน่าก นี่ครับพี่น้องตอนนี้วันหน่อยกับผ้าหนองตายมา่งหดแล้วอันสถานีบีเชามอชิินะครับพี่น้องเดี๋ยววันหน่อยสิบผ้าหนองตายไปเบิ่งสิ่งแปลกๆเนาะครับคลิปนี้ก็ถือว่าที่จะได้หนองตายป้าพี่น้องเอี้ยงเคยอใจะตะกี้ห้ามบุกเคยมาอาจจะเถื่อนเลยฮะป้าตึกเอี้ยงส<ะ>ัมบัญญัติตึกลายเหปอาอ,อันนั้นที่ว่าเข้ากายมากทีนี้เป็นกระจกตึกแก้วตึกแก้วมีคนมัมีคนอยู่ไหน เขาเห็ดก็จบให้มันงามเด้โอเคเดี๋ยวอาจชิพาไปเบิงเบ่งน้ำใหม่เบิง่งยังอีกบู่๊ดโมทันโมทันเบิืบอ้องนี่โอ้ยร้ายโวดเนี่ยเบิง่งนั้นเนี่ยแปลกๆในเมืองได<ป>้นี่ยพอไปเส,สร็จอ,อ,อ่าชิปิดคลิปบออจชิปิดคลิปอ่าพี่น้องมิตร่าก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้า,สว,ส,าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย